หลายๆคนถามเข้ามาว่าปืนโค้งกับ Ravager เล่นดีไหม บอกได้เลยว่าถ้ามีจังหวะเล่นดีแน่นอน เพราะว่า Ravager นั้นติดได้ถึง 5 กระบอก ปืนโค้งนั้นมี skill ที่โคตรโกง มันโค้งซะจนแบบน่ารำคาญเลยอะใครโดนยิงเข้าไปก็ต้องหัวร้อนแน่นอนครับ เพราะมันโค้งเหลือเกินนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ การที่เราจะเอามาเล่นลักษณะที่แบบว่าอยากจะ kill เยอะๆหรือ kill ต่อเนื่องเนี่ย ปืนโค้งยังไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเวลามันยิงหมดแล้วเนี่ย reload คือกระสุนมันหมดค่อนข้างเร็วนะครับ มันเหมือนกับขาดขาดเกินเกินนะ ยิงจะตายก็ไม่ตาย จะตายก็ไม่ตายกระสุนหมดก่อนอะไรประมาณนี้ พอกระสุนหมดเนี่ยโหลดค่อนข้างช้านะ อะไรเลยแบบโอ้โห คนที่ยิงเนี่ยหงุดหงิดเลยนะครับ อธิบายได้ประมาณนี้เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ และปัจจุบันระยะ 500 เมตรนะครับ อันตรายมากๆ อัปเดตหน้าปืนโค้งเฉิดฉายแน่นอน เพราะว่าตัวโหดๆโดน nerf กันไปหมดแล้ว ปืนโค้งก็จะกลับมามีคุณภาพอีกครั้ง รับรองว่าเล่นมันแน่นอนสำหรับ Ravager ปืนโค้ง ไม่เชื่อไปลองดูได้ รับรองเลยว่าสนุกแน่นอนครับผม